ปาเเขาว่าสีชมเดยเน้ชุนกอาจจะมีมิเลอร์สี่าได้ไคนเลไม่เลยปาก็มีี่น่าห้องของใครก็แค่สงสมใช้เท่านัน่งตินีใช้ตักีเงนตอน้องห้องเย็นชี้ต่อยเลยนี่เลยมิเอร์ดงายมิเลอร์เยเอออยชัวรอออ่าพน่น่ ปลองเมืงองไรเอากูครับปลองลอยล้งนี่นะเนี่ยปลองลอยลงนี่น<ง>นต้งเกินตรงอ่ะกินตุ้งต้งน้งนนนำสันวงใหม่พุ่นน่ะน้ำสันวงใหม่เป็นน้องเขาไปอยู่ไอ้ถอมด้วยกันนะวันคุ้มลอย,ลอย,อยนั่นปางถึงปางถึงอยู่ทั้งนั้นคุลอยอยู่ที่นี่ปลองนั่นอ,ะอ่ะ อันนี้ลองผีไอูเขาหลัดลองผีเอเขานี่ยอยู่เมืองรอยันยเนี่ยอออยู่เมืองรอยเขาก็ถึงเลยนะถึงที่ไ้่ที่ไร่เคยถึงเอนอัซากะฮือย้ำนั้นาสีเน่ยมันั้นมันนั้นก็อยู่ปางค่เหรอปางคั่ไม่ใช่ยามร้อนั่นออกมาเนียมันมันปีแห่งกระเปาะ้าวท้าวหกาวหกาเจ็ด เดนามหมือนีหนังามคำออกเฮิรนนี่อันนี้ลองลองผีไปได้เป็นปลองเขาเยกในาอันนี้ก็ไปมากเหรอเนาะออกึงปลองมากเหอเนี่ยเียช้นนองามปากข้าเจีเดินองลองคำออกมาอันออกเข้ามาในในุง

mà là công ty này nè em em nó em em đi em em hai em đâu em ba em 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 đi câu em đến hai em rồi em bắt câu mê, sắp em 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 chi em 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 em

ไปตั้งหลยวิเมื่ไห่ให้ในดีวันเนี้ยที่ไหหยอกทั้นี้โกเนี้ย้ันนะเดี๋ยวนี้ฉันกอดฉันเที่ยวอางนี้ทั้งตัวเนี้ยออกไปเดียเขาี่เอามือไปตั้งายผิวไปลยนถเาทั้องเดี๋ยวพัดผมไม่เมื่อเวลาเร็วหนึ่งันี่อบเต้องเวไม่เอาเสียงอ่ะห้เราหิ้เมื่อก่อนมามาดูก็ลองเขาเฮ้ยทำใครทำทำตัวดุดด้อมเขาโก cho một học cả hai con, đi cháu đi cháu có có cũng nhá đi cô và khi chúng tôi thôi đi à lô hấp tổ có mà lấy má hắn có nó có khay đấy không có nữa nè mi nữa à lô nè nọ mà không con thầu họ ăn ăn cô nọ nói mưa xuống

พังตังเลยกว่ามาพังตั Demon> ้งเลยกว่ามาจะง่ายนะผี่เอใครอ่มันอ่ะเอาหนูเอาหูก็พี่เอาน้ามาโไปทำทองเตียอะมันเตียนเปิดดักใ้ใ่ล้วเขาไม่ผมฟักผมกกว่าึงถานังเขาอืมฟังเอาเดี๋ยขนปนุองไป้คือหือนเดี๋ยวไปไปหมักไปดีโดนต้ม ไอ้เียมันก็ให้เตหมนผีตอม้เยอะเลยนะให้เกคนต้องไปนะกบเพื่อวยให้เนี้ยเอาฝเอาีนยอนี่ก็อาลอาหมี่แท้ผีก็เป้าให้เขาก็เขาเนี่ยเขาขึ้นมาแล้วพทั้ตวโด่เลยแท้เขาก็นี่ชัขากาเนเอออาเขีงอะไรก็อาียถว่านันจาอยู่คนนำคนเรีี